สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ วันนี้มีเรื่องอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆ ถึงสภาวะความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อคืนนี้ก่อนนอนก็ได้นั่งกรรมฐานนะครับ แล้วก็กำหนดจิต จนกระทั่งพลอยหลับไป แล้วก็เกิดนิมิต ถึง ครูบาอาจารย์ ท่านได้มาเตือนว่า นะ ญาติโยมญาติสนิททั้งหลายเนี่ยให้เร่งนะเร่งรักษาธรรม เร่งบำเพ็ญกุศล เนื่องจากว่าภัยร้ายกำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นาน นะครับสำหรับ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อ 2-3 วันก่อนนะได้มีชาวต่างชาติมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการประพฤติธรรม ว่าชาวพุทธควรจะตั้งมั่นอย่างไงอย่าไปอย่างนู้นอย่างนี้คือ ด้วยความที่ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ เรียนการฝึกกรรมฐาน นั่งวิปัสสนานะ ก็ได้เข้าใจถึงสภาวะของจิต เมื่อยามเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยหลายๆคนก็เกิดความทุกข์ใช่ไหมครับและสิ่งสุดท้ายก็คือว่าเรามาคนเดียวแล้วเราก็จะจากไปคนเดียวดังนั้นจงเตรียมความพร้อมเรื่องของจิตเพราะว่าจิตเนี่ยมันเป็นนาย กายเนี่ยมันจะได้รับความทุกข์ความลำบากอะไรเนี่ยมันก็จะฟ้องมาที่จิตและจิตเราเนี่ยก็จะปรุงแต่งให้เกิด เวทนา ดังนั้น ถ้าท่านยังไม่เตรียมความพร้อมนะ มันก็จะเป็นอันตรายต่อตัวท่านเองและต่อคนที่อยู่รอบข้าง ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกว่า ตอนนี้ภัยร้ายต่างๆมันคืบคลานเข้ามาสู่ บ้านทุกบ้าน ดังนั้นการสร้างกุศลสร้างจิตเนี่ยการสร้างกุศลนี้ไม่ใช่ว่าต้องไปทำบุญตักบาตรนะแต่เป็นการที่บำเพ็ญ เพียร คือนั่งวิปัสสเนี่ยฝึกวิปัสสกรรมฐาน ฝึกจิตให้มันนิ่งให้มันรับรู้ถึงสภาวะความเป็นจริงของกายที่มันเกิดขึ้นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น หลายๆคนเนี่ย ก็ยังไปยึดติดว่าเราต้องไปบริจาคทำบุญสะเดาะเคราะห์นู่นนี่นั่น ซึ่งความจริงแล้วไอ้นั้นมันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของ ความอะไร การเตรียมความพร้อมในจิต คือ ท่านเคยเจ็บเคยป่วยใช่ไหม แต่ท่านพอเจ็บป่วยแล้วท่านก็จะฟุ้งเฟ้อจะครวญครางจะไข้ คร่ำครวญต่างๆซึ่งเนื่องจากว่าจิตเรายังไม่ได้การฝึกฝนที่เพียงพอดังนั้น เมื่อจิตไม่ได้การฝึกฝนที่เพียงพอเนี่ยเราก็เลยต้องปล่อยไปตามกิเลสตามอารมณ์ ซึ่งกิเลสอารมณ์ตัวนี้แหละมันจะพาให้เราไปสู่ความเสื่อมความโทรมความหวาดกลัวความวิตกต่างๆแต่เมื่อใดที่ท่านฝึกจิต จิตของท่านเนี่ยแข็งแกร่งท่านจะเข้าใจสภาวะของ อารมณ์ของกายที่มันเกิดขึ้นความเสื่อมความเจ็บความป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา จะบอกว่ายังไงดีจะบอกว่า ตอนนี้ จิตของ สัตว์ร้ายต่างๆเนี่ยมันได้ครอบงำในวิญญาณของ ร่างสิงสู่ที่เป็นมนุษย์มันเลยทำให้ สิ่งต่างๆที่ หลายๆท่านประสบพบเจอเนี่ยนะไอ้ความไม่ยุติธรรมการเบียดเบียนการใส่ร้ายป้ายสีการแข่งแย่งชิงดีอะไรพวกเนี้ยเนี่ยมันเป็นล้วนแต่ จิตที่ถูกมอมเมาจาก ความชั่วร้าย แล้วครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าเนาะถ้าเรา จะป้องกันจะหาทางรอดได้เนี่ยนะก็ต้องเร่งสร้างที่ตัวเราก่อนคือคนที่ไม่เคยฝึกจิตเนี่ยก็จะไม่เข้าใจว่าการฝึกสมาธิเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ว่าเราเนี่ยอยู่ในสภาวะธรรมดาปกติเนี่ยใช่ไหมแล้วพอเรานั่งไปนานๆนั่งไปสัก5นาที10นาทีนั่งนิ่งๆเฉยๆเนี่ย เราก็จะรู้สึก ยุกยิก ปวดเมื่อย จนกระทั่งถึงวาระหนึ่งอะที่ มันแสดงออกถึง ความเจ็บปวด ความ ทุกข์ทรมานนะ และเราเนี่ยก็จะละทิ้งตรงจุดนั้นพอเมื่อเราละทิ้งตรงจุดนั้นเนี่ยเราเท่ากับว่าจิตเรามันพ่ายแพ้ต่อสังขารมันพ่ายแพ้ต่อ ความเวทนา ก็คือมันทำให้เราเนี่ยนะตกเป็นเหยื่อของ ความสะดวกสบาย นะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะถ้าเราฝึกและผ่านช่วงของความเวทนานั้นไปได้นะจิตเรามันจะเข้าสู่สภาวะที่ เป็นอะไรเป็นสภาวะที่เข้าถึงธรรม เมื่อเข้าถึงธรรมะเข้าถึงธรรมชาติแล้วมันจะเข้าถึงจิตที่แท้จริงของเรา คือ มันเป็นปัจจตังจริงๆรู้ได้เฉพาะตนคนที่ไม่เคยฝึกเนี่ยก็คิดว่าการนั่งสมาธิการอะไรมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องง่ายๆแต่มันต้องฝึกฝนมันเป็นวิชาการคือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านฝึกฝนจนท่านสำเร็จแล้วท่านรู้ไงแล้วท่านก็มาเผยแพร่พอมาเผยแพร่แล้วคนที่ไป ศึกษาเรียนรู้จากพระพุทธเจ้ามาก็ได้การอุปสมบทใช่ไหมเป็นพระคือแล้วท้ายที่สุดเนี่ยเราก็เห็นสัญลักษณ์ของ สาวกของพระพุทธองค์ก็คือเป็นคนที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองโกนหัว ซึ่งในความเป็นจริงแล้วสภาวะของนั้นมันเป็นเพียงเปลือก จิตแห่งพุทธะนี่มันคือจิตแห่งการรู้แจ้งรู้จริงรู้ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นรู้ในสิ่งที่เรากำลัง ทำอยู่ แต่ ทุกคนตอนนี้เนี่ยอยู่ในสภาวะที่ วุ่นวายสับสน แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองได้ มันอันตรายมันน่ากลัวจริงๆหายนะที่จะเกิดขึ้นก็มีคนบ้าไงคนบ้าที่ชอบใช้อำนาจเข่นฆ่ารังแกคนอื่นใช่ไหม ไม่ทำหน้าที่ของตนนะไม่อยู่ในศีลไม่อยู่ในธรรม คือเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นทั่วทุกหย่อมหญ้า คนทุกคนเนี่ยนะ ที่กำลังประสบพบเจอเนี่ย ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะ แต่สิ่งหนึ่งนะสิ่งหนึ่งก็คือว่า ถ้าเรา ยังไม่ได้เตรียมตัวที่จะรับกับ ความสูญเสีย ความเจ็บปวดความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย ก็เริ่มซะ เริ่มฝึกนะฝึกจิตฝึกสมาธินั่งกรรมฐาน เพราะว่าพลังของความดีตอนนี้มันลดหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่า สภาพของ อากาศ สิ่งต่างๆเนี่ยมันแปรปรวนมันวิปริต คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวเนื่อง มัน การเกิดของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันมีการเกี่ยวเนื่อง หมุนเวียนกันไปนะครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะเกิดขึ้น มีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่ผมนั่งนั่งแล้วก็จิตมันตกเข้าสู่ภวังค์เข้าสู่ในช่วงที่เป็น สมาธิอย่างแรงเนี่ยเราจะได้สัมผัสถึงธรรมชาติรอบข้างเราจะได้รับรู้ถึงเสียง ธรรมชาติ ได้รับรู้ถึงเสียงของการเคลื่อนที่ของผืนดิน ได้รับรู้ถึงคำเตือนคำบอกกล่าวล่วงหน้าว่าสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับเราให้ระมัดระวัง แต่ โอ้ กลับมาย้อนดูจิตวิญญาณของเรานะ จิตวิญญาณของเราตอนนี้มันเข้มแข็งพอที่จะต่อสู้กับ พลังแห่งความเลวร้ายด้านมืดหรือเปล่า นะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ย พลังด้านมืดมันเยอะมากจริงๆมันเยอะมากมัน คือลองกลับไปอ่านตอนที่ มีการสังคายนาพระพุทธศาสนานะใน หลังจากที่พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วมีการสังคายนาพระไตรปิฎก แล้วมีมารใช่ไหมมีพญามารเข้ามารบกวนพิธีนั้น ท้ายที่สุดเนี่ยมันต้องอะไรนะ ต้องไปเชิญพระอุปคุตนะซึ่งท่านจำศีลอยู่ในใต้ท้องธรรมมหาสมุทรเนี่ย มาช่วยกำจัดพญามาร แต่ทีนี้เมื่อผ่านมาตอนนี้เนี่ย2,550 2,560 ปีมาแล้ว ใช่ไหมไอ้พระเวทต่างๆที่เคยมีแล้วความศรัทธาความยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีเนี่ยมันลดน้อยถอยลงนะ พลังด้านความดีเนี่ยมันหายไปใช่ไหมพอมันหายไปเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเมฆหมอกแห่งความ มืดมิดเนี่ยความชั่วร้ายเนี่ยมันแผ่ซ่านเลย ต้องฝึกนะคือท่าน ต้องอยู่ในสภาวะที่เข้าถึงสภาวะธรรมแล้วท่านจะรู้ ผมไม่รู้ว่ามี ครูบาอาจารย์ที่ท่าน ได้ บอกกล่าวลูกศิษย์ลูกหาเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า ว่า ต้องพึงสร้างคุณงามความดีสร้างกรรมดีแล้วก็แผ่เมตตาสร้างพลังของคุณความดีเนี่ยเพื่อปกป้องไม่งั้นเนี่ยอาณาเขตรอบบ้านของท่านเนี่ย มันจะถูก ความชั่วเข้าครอบงำ ความชั่วร้ายนี่มันจะทำให้เราเนี่ย ทำอะไรที่มัน ผิดศีลธรรม แล้วก็ สร้างความวุ่นวายสร้างความ เดือดเนื้อร้อนใจคือมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดในจักรวาลเนี่ย สามารถที่จะสร้างนรกหรือสร้างสวรรค์ให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้ได้ แล้วก็มีหลายๆครั้งที่มนุษย์นี่ตัดสินใจผิดพลาดได้สร้างนรกบนผืนพิภพนี้ แต่ก็อย่างว่าแหละนะด้วยความที่ว่าจำนวนมนุษย์มันมีมากมากถึงตั้ง 7,000 กว่าล้านคนและ 7,000 กว่าดวงจิตเนี่ยมันเป็นดวงจิตที่ริษยาอาฆาตพยาบาท มันเลยทำให้ กำลังบุญที่จะปกป้องแผ่นดินปกป้องโลกมันนี้ มันหายไป โอ้ผมพูดอะไรเนี่ยลองสัมผัสดูนะว่า ท่านสามารถจะฝึกผ่านจุดที่นั่งวิปัสสนานั่งกรรมฐานนั่งนิ่งๆแล้ว ท่านไม่เจ็บป่วยแล้วท่านเนี่ยสามารถจะทรงกายอยู่ได้แล้วจิตของท่านแน่วแน่ที่จะบรรลุขึ้นไปในขั้นสูงมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ท่านนี้เข้าใจและท่านจะได้บอกต่อถึงภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น นอกเหนือจากตอนนี้เนี่ยมันภัยพิบัติที่เราประสบพบเจอคือภัยพิบัติด้านเศรษฐกิจใช่ไหมแต่ภัยพิบัติด้าน ธรรมชาติที่จะถูกลงโทษเนี่ยใกล้จะมาเกิดขึ้นนะ ข้าวยากหมากแพงนะ โอ้แห้งแล้งโรคระบาด มันมากันเกือบจะครบแล้วใช่ไหมแต่ต่อไปเนี่ย มันจะเรื่องของคนที่มาเข็นฆ่ากันเองจับอาวุธขึ้นมาประหัตประหารกันเองเนี่ยคือสิ่งที่กำลังจะเกิดตามมา เพราะว่าด้วยจิตที่มันถูกครอบงำนะ ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง คือ ในยุคผมเนี่ยมันยังมีเรื่องของความเชื่อในเรื่องของประสบการณ์ที่เจอ ผีสิง ใช่ไหมวิญญาณร้ายเข้าสิงสู่แต่ในยุคสมัยนี้นี่ คิดว่าคงจะไม่มีใครเชื่อเนาะ ไม่มีใครเชื่อว่า ผีมีจริง ไม่มีใครเชื่อว่าวิญญาณอาฆาตมีจริง แล้วก็ไม่มีใครเชื่อว่าการทำบุญแล้วมันจะได้กุศลทำดีแล้วมันจะได้ความดีตอบแทนไม่มีใครเชื่อ ยุคสมัยนี้มันเป็นยุคแห่งความเสื่อมโทรมยุคของการล้างคุณงามความดีล้างคือ กลับกลายเป็นว่าคนที่ทำความชั่วมาเนี่ยยิ่งทำชั่วเท่าไหร่ยิ่งได้รับ รางวัล พอได้รับรางวัลเนี่ยใช่ไหม ผู้คนที่เคยทำความดีก็พากันละทิ้งหันหลังให้กับคุณงามความดีเพราะไม่เชื่อว่าความดีจะเอาชนะความชั่วได้ ถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าที่เคยกำเนิดถือกำเนิดมากว่า 2,500 ปีเนี่ยท่านก็ไม่สามารถที่จะช่วยมนุษย์ได้เพราะอะไรเพราะลำพังตัวท่านเองเนี่ยนะต้องอาศัย จังหวะเวลานะต้องอาศัย กรรมเก่า ของแต่ละคนเนี่ยมาช่วย แล้วเราจะช่วย คนให้หลุดพ้นได้ยังไงอ่ะ คือ <sighs> เราคงจะช่วยใครไม่ได้อะก็ได้แต่บอกเตือนว่าให้ท่านเนี่ย น้อมรับกับการฝึกกรรมฐาน สร้างบารมีให้ตัวท่านเอง นะครับ สร้างบารมีให้ตัวท่านเองแล้ว พอถึงจุดนั้นละผมเชื่อว่าท่านจะรับรู้และท่านสามารถจะบอกต่อถึงภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น คือการที่ต้องพลัดพราก นะมันเกิดมันมีแน่แต่การที่พลัดพรากโดยที่ เราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โหดร้าย และที่สำคัญก็คือว่า เราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ยืนยาวไปสักแค่ไหนอย่างไร ดังนั้น นอกเหนือจากการที่ทำร้ายคนอื่นแล้วเราก็ เนาะไม่อยากจะทำร้ายตัวเอง คือหลายๆคนเนี่ย ทำร้ายคนอื่นไม่ได้ก็เพ่งโทษตัวเองทำร้ายตัวเองมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องของ ป่วยเป็นอะไรเป็นคนโรคซึมเศร้า เป็นโรคหวาดผวาเป็นโรคซึ่งจิตเนี่ยที่มันอ่อนแอ ลองดูลองไปหาครูบาอาจารย์ที่นั่นหรือว่าท่านสามารถคือยุคนี้เนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละท่านเนี่ยนะถือศีลครบ227หรือเปล่าแต่ตัวเราเองเนี่ยถ้าเราปฏิบัติเอาแค่ศีล5เนี่ยเราถือครองศีล5แล้วเราก็ฝึกจิตนั่งกรรมฐานก่อนนอนทุกครั้งทุกคืนนะและกำหนดจิตแผ่เมตตาแผ่เมตตา นะมันจะได้สร้างพลังที่มาคุ้มครองโลกคุ้มครองบ้านของท่านเนี่ยอาณาบริเวณบ้านของท่านเนี่ย นะไม่ให้ภัยร้ายไม่ให้ความชั่วร้ายมันเข้ามาหา คือเราส่วนใหญ่เราจะไม่รู้นะว่าความชั่วร้ายเนี่ยมันจะมาในหลากหลายรูปแบบ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ้โทรศัพท์แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าการฟ้องร้องการ เรื่องร้ายๆต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่เราเอาใจเราเอาตัวเรานี่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะ มันเป็นช่องทางที่ทำให้เกิด อะไรอ่ะ คืออายตนะทั้งห้าของเราเนี่ยหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันเปิดรับ ไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยเข้ามาแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่รู้จักปิดกั้นของมันเนี่ย ก็คิดดู เนาะว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากเรา มันแผ่ไปถึงคนรอบข้าง มันแผ่ไปถึง ไอ้เศรษฐกิจที่เลวร้ายตัวนี้แหละนะ มันจะทำให้ เกิดหายนะกับคนที่คิดสั้นๆ คิดตื้นๆ คือกรณีที่เกิดเหตุอย่างที่ทหารเอาอาวุธมาไล่ยิงกันเนี่ย เห็นไหม เพราะว่าได้รับความกดดันทางจิตใจทางสังคม ใช่ไหม มันก็กำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้ว คือความที่ คนที่ถูกกลั่นแกล้งรังแกจากคนมีอำนาจ มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันจะทำลายความสุขสงบในแผ่นดิน โอ้ นะ ก็มาร่วมกัน นั่งสมาธิแผ่เมตตานะฮะ ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปในไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่ขอให้ได้กุศลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ได้ด้วยกันกับฉันเถิด อภิวาทนาสีลิสนิจจังพุทธาปจายโนจัตตารโอวทันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธินะครับ แล้วก็ฝึกจิตของท่านให้เข้มแข็งนะ แล้วเราจะผ่านพ้น วิกฤตนี้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ